เดี๋ยวคุณเท่ง อ้าปากโห่ร้องกันเลยเหรอ
โอ้โห
มันต้องพรั่งพรูอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
มีความสุขดูแล้วมีความสุขสดใสครับผม
มันก็ต้องเปล่งเสียงตะโกนร้องกันเลย
ครับผมหยวนเป็นไงหยวน
โอ้สุดยอดอันนี้แค่ตะโกนร้องนะฮะแต่ทางนู้นน้ำลายไหลแล้ว
ไม่
โอ้ยเขาไม่สน
สองคนนี้คือ
อะไร
บัวที่พ้นออกมาจากตมแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ทำไม
คุณน้อง
ครับผมกลับเนื้อ
เอ้าไม่สนใจเลยเหรอ
ไม่
ตรงนั้นผมพอแล้วครับผม
พอ
ผมรู้แล้วอะไรดีอะไรชั่วครับผม
อบรมทุกวันเลยโหน่งเลยเราเป็นสถาบันครอบครัวเรามีลูกมีเมียแล้วนี่โหน่งเลิกได้เนี่ยโอ้โหยกภูเขาออกจากภูเขา
เดี๋ยวนี้เกม
เยอะแยะ
ไปลูกไปเดี๋ยวไม่หยุดไม่หยุดสนามแข่งเรา
สนามแข่งเรานะคะสนับสนุนโดย 80 ปีบุญรอดเบเกอรี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีเหตุและผล แตกต่างกันไปแต่คุณเท่งก็มีเหตุผลเรื่องงานไม่เกี่ยวกับเรื่องราวของที่จะไปวอกแวกแวกคุณหม่ำก็มีเหตุผลเรื่องครอบครัว ต่างคนต่างก็มีเหตุผลวันนี้จะเกมเหตุผลแหละ
เกมของเรา
สบายสบาย สั้นๆว่าเกมวันนี้ ใครที่เหมือนแพ้จับคู่เลือกคู่นี่มีผลนะฮะไม่มีเวลาคิดครับไปเลยลุยปั๊บโอ้โห
คนเลือก
เลือกได้คนเดียว
คนเดียวได้หนึ่งได้หนึ่ง
คนเดียว
วันนี้เกี่ยวกับเรื่องใช้ความคิดด้วย
พี่โหน่งละกัน
ได้หนึ่ง
คู่กันคู่กัน
นี่ผมเป็นแฟนละครเขา
ตอนนี้นะคะ
คู่กับ
หยวน
หยวน
หยวนคู่กับย้วย
เอิร์ธคู่กับ
อ้วก
เปรี้ยวเลย
นี่สตอสตอคู่กับสตอ
อร่อยอร่อย
สตอเบอรี่
สตอสเต็ปจะอยู่ไหม
นี่สต็อปสตอเสนียด
วิธีเล่นเกมนี้คืออะไร มีของสองชิ้นอยู่ด้านหน้าท่าน พูดก่อนได้ถามก่อนได้ว่าจะหยิบอะไร
ถามกันเองเนี่ย
ถามกันเองได้หมด เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะตอบจริงตอบเล่น แต่สุดท้ายจนพึงพอใจแล้ว ผมจะให้คิวหยิบของได้ชิ้นเดียว แต่ถ้าหยิบออกมาแล้วใครเหมือนกันแพ้ แต่เหมือนหมดแพ้หมู่ โดนทำโทษวนเลยครับ โอเค ใครจะถามใครครับ เชิญก่อน
เอาเลย
คุณหม่ำจะหยิบอะไรครับ
ผมรู้ว่าคุณไม่หยิบปูอยู่แล้วเพราะคุณเคยมีคนชื่อปูอยู่ในใจคุณก่อน
ไอ้ยา
อันนั้นมันสมัยผมเรียนอนุบาล
ไม่ใช่เมื่อ2-3 ปีนี้เอง ผมต้องหยิบปูอยู่แล้ว
เพราะว่า
คุณไม่หยิบปูคุณหยิบกุ้ง คุณต้องหยิบกุ้ง
คุณจะหยิบกุ้งไหม
ผมไม่หยิบสิ
เพราะว่า
ผมจะหยิบสวนทางกับคุณคุณไม่หยิบปูแน่นอนเพราะคุณเคยมีแผลกับคนชื่อ คุณแก้ตัวมาคุณแก้ตัวมาที่พระรามเก้าคุณแก้ตัวมาพูดมา
พระรามเก้าป้ามึงเชียงราย พูดมา
เดี๋ยวข้างนอกเนี่ยมันไม่ได้มีสองฝั่งนะ มันจะมีบุคคลที่สาม
เล่นกันเองบุคคลที่สาม
เรานิ่งๆเราดูเชิงเขาแต่อันนี้เราพูดตรงว่า เราหยิบปู
พร้อมไหมครับ
ครับ
พร้อม
หยิบได้ชิ้นเดียวตัวเดียวนะครับห้ามชูคู่นะชูคู่ฟาวนะพร้อมใครเหมือนแพ้นะครับพร้อมหยิบครับโชว์ เดี๋ยวแพ้หมูครับ โอ้โหโทษเลยครับโดนหมดครับเลือกคุณเท่งนะฮะแพ้นะฮะคุณไปเหมือนเขาครับ
ขอเพลง แต้มแต่ดีแดดีดิดแต้มแต่ดีแดดิดแต้ม
อ๋อ มีดนตรี
โอ้ยอย่างนี้ไม่เจ็บปวดแล้วครับมีดนตรีกล่อมด้วยไง
เหยียบหน้านิดนึงครับโอเค
มา
ลูกน้องพี่
มา
ตายแล้ว
อะไรอ่ะยังไม่จบเพลงเลย
โอ้โห
ผมทำโทษเลย
ได้แล้ว
พี่ทำโทษนี่
พี่ทำโทษน้องไหม
จะเหลือเหรอ
มันก็ต้องเป็นเกมโหนง
มันจืดไหมอะมันจืดไหม
มันจืดใช่ น้องแอนถามว่า
มันจืดไหม
ลองดิ
ไม่เกี่ยวกัน
โอเค
จบ
ฮะ
อะไรจบแล้วไม่มีอะไรไปต่อเลยดิ
เอาไปกองเชียร์ไปแล้ว
ไปแล้ว
มาชุดต่อไปชุดต่อไปอ้าวมีนางกวักกับกุมารทอง
โอ้โหยากแล้ว
ตรงเสื้อผ้าต่างกันไป เชิญซักถามเชิญพูดคุยเดี๋ยวจะหยิบอะไรก็ได้อย่าให้เหมือนกันใครเหมือนแพ้โดนทำโทษ
พี่เท่ง
ดีทั้งคู่
เคยสาบานอะไรมาป่ะ
ก็ฮะ เคยสาบานครับ
เรื่องอะไรวะ
สาบานว่าจำชาตินี้จะไม่ทำเป็นคนไม่ดีครับผม
เคยเป็นมาแล้ว
เคยครับผมคนเราเคยไง ที่ผมเมาแล้วไปตบหัวพ่อพี่ไง
คิดว่าอยากจะหยิบอะไรเหรอ
อยากจะหยิบ กุมารทอง
เพราะว่า
ลงท้ายว่าทอง
แต่ทีมผมต้องหยิบนางกวักครับเพราะว่าช่วงค้าขายครับบะหมี่ผมจะได้ขายดีๆครับผม
เมื่อวานร้านสาขา2เห็นตั้งหน้าร้าน
ครับผม
เมียเขาจุดธูปไหว้ปั๊บกวักปั๊บเดียวมาเลย
อะไรคนมากินเหรอ
10 ล้อ
เฮ้ย
เม
เฮ้ยของเขาดี
วันนี้
บูชาจากวัดไหน
ก่อนจะออก
หมดหัวค่ำเลย
หมดหัวค่ำ
พี่หม่ำอะไรคะ
อะไรดีเราอะไร
คนเราคนค้าขายเราก็ต้องนางกวัก
นางกวัก
เหมือนกันเราคนค้าขายต้องนางกวัก
เอานะ
เอาเลยจับเลยจับเลย
พร้อม โชว์กันเลยปั๊บ
อ้าวนี่
นางกวักนะครับเอาแล้วครับ
นี่
อะไรคุณน้องครับนี่อะไรครับ
กุมารทองครับ
คู่เลย
โอ้โห
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
สองผมด้วยใช่ไหมก็สองไปเลยทีเดียวไปเลย
ทีเดียวเลย โอ้ดี
เพลงอะไรฮะ
หลวงพ่อคูณครับผมหลวงพ่อคูณขึ้นไงนะกองขึ้นไงนะ โอเค
รัวเลย
ผมจะขึ้นแบบนี้เลย
โอ้โห
เสียงได้อยู่
มึงจะไม่ลองใบอื่นเลยเหรอ มึงลองอยู่ใบเดียว เดี๋ยวหนังกองก็แตก
ใบนู้นลองเลยใบนี้ยังไม่ลองเลย
โอ้โหเฮ้ยทำไมใบนี้แน่นวะใบนี้แน่น
เสียงมันเสียง
ใบนี้แน่นใบนี้แน่นใบนี้แน่น
โอเคเดี๋ยวเอาลองใบนี้ที เฮ้ยทำไมเสียงมันทุ้ม
เสียงแปลก เสียงแบบ
มันทุ้มมาลองดูมันทุ้มอ่ะ
มันไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวลอง นี่
แฟนละครมึงแท้ๆอยู่ไหน
ชุดสาม
ชุดสาม
ชุดใหม่มาแล้วเรียบร้อยอะไรบ้างครับ
สวยงาม สวยงาม
หน้ากากหน้ากาก อีกหนึ่งก็หนุมาน
โอ้ฝั่งนี้ทำไมมีสองอันเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่หน้ากู
เหมือน
หน้ากากหนุมานเพราะว่าของไทยๆครับผม
ใช่ค่ะ
ของไทยๆครับ
ผมเป็นคนรักสุขภาพครับ
เรารักสะอาดเราต้องงี้
หยิบอันนี้ครับ
โอ้โห
เพราะว่าฝุ่นเดี๋ยวเข้าจมูกเราแค่นี้ก็ไม่มีจะหายใจอยู่แล้ว
ไม่ต้องเลือกที่กันฝุ่นหรอกเพราะหน้าพี่แบคทีเรียก็ทำอะไรไม่ได้
นี่โอ้โหแรงเนี่ย
แบคทีเรียลอยมาน่ะแล้วมา
พูดจาให้เป็นมงคลไอ้เส้นเลือดขอด
โอ้โหเลือดขอด
เอ๊ะพูดเป็นมงคลอันนี้รักษาสุขภาพฝุ่นเข้า
เราเนี่ยสามทีมไม่ต้องโกหกกันไหม ก็หยิบอะไรก็หยิบอันนั้นบอกหยิบอะไรหยิบอันนั้น
เอาอะไรเอา
แล้วเราก็จะได้ทำโทษกันเองนิดๆหน่อยๆพอ
เอาอะไร ผมหยิบอันนี้
คุณจะหยิบอะไร
แล้วคุณ
ผมมีจุดยืนครับ
โอเควางไปแล้วเขาจะหยิบอย่างนั้นจริงๆหรือไม่เอาวางกลับไปแต่นี่หยิบจริงนะ
ไม่รู้ถ้าเกิดพูดแล้วไม่หยิบอันนั้น ลูกหมา
ต่างคนต่างหยิบแล้วกันหยิบเลยนะเหมือนแพ้ 1 2หยิบครับ หยิบจริงนะ
ไม่รู้ถ้าเกิดพูดแล้วไม่หยิบอันนั้น ลูกหมา
เอาแล้ว
เจ็บตัวไม่เป็นไรนะครับผม
เพราะว่าโอ้ย
คนเราต้องมีศักดิ์ศรีต้องมีจุดยืน
นั่งเลยครับ
พอแล้วมั้งแค่นี้ก็พอแล้ว
นั่ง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 
นี่ก็พอแล้ว
ทำโทษกันไปทำโทษกันไป
มีเวลาเพลงเดียวนะครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอายัง
เพลงเดียวนะพี่ อุ้ย
โอ้ยเมื่อกี้เล่นไม่เยอะด้วย
ซ้อมไม่ได้นะไม่ได้นะ
เดี๋ยว เนี่ยมึงตีแล้วเพลงอ่ะ
ไม่เอากูไม่เอาเพลง
อ๋อเหรอ
เขาต้องขอเพลงไหม
โอ้ยแล้วเพลงมึงยาวขนาดไหนเนี่ย
ไม่รู้เขาจะหยุดเอง
ไม่เป็นไรตามไปที่ใครที่มัน
ใช่
เดี๋ยวให้ถึงที่กู
แกคนมากแกคนมาก
จบ
โอ้ย
ชุดสุดท้ายชุดสุดท้าย
โอ้โหมีแล้วด้วยนี่ไง
มีจังหวัดนครปฐมกับเชียงรายเรามองออก
ว่า
ไอ้ตัวนี้มันต้องหยิบเชียงราย ไอ้เนี่ยดีต้องใกล้ๆเขาเห็นป้ายเชียงรายอมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะ
พี่ความหลังอะพี่
มันเป็นความหลังปัจจุบันนี่แหละ
เชียงราย
เชียงรายเชียงราย
โอ้เข้าเกมเถอะ เรื่องเลย
แต่ละจังหวัดมีของดีหมด
ใช่
เชียงรายก็มีของดี
เป็นเมือง
ก็มีของดี
เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวสุดแดนสยาม
ไปไหว้พ่อขุนแมงลาย
ไปเที่ยวได้แต่เราไปปักหลักอยู่มันไม่ได้
เนี่ยพี่หม่ำนิ่งๆเนี่ยก็จบนะ
ถามจริงจะหยิบไว้เชียงรายคุณหม่ำ
ว่ามันก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเราคนไทยท่องเที่ยวเมืองไทย
ล่องขุนไหมล่องขุน
เที่ยวไม่หมดหรอกวัดร่องขุน
ใช่
อาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยวัดร่องขุนนี่ วัดร่องขุนอ่ะมันวัดสวยงาม โอ้มีมิติมีพลังมีวิญญาณ
ผมอยากหยิบทั้งสองอันเลยนะแต่ที่ให้หยิบอันเดียวผมก็เลยเชียงรายครับผมเพราะเชียงรายมันมีประวัติเพื่อนผม
เพื่อนคุณทำไมเพื่อนคุณทำไม
โอ้เขารู้ๆอยู่ กรุงเทพ
สำหรับผม
ครับผม
นครปฐมก็ไปเที่ยวบ่อยเชียงรายก็ไปเที่ยวบ่อย
นี่นะครับ
ต้องใส่จะเบลอจริง
สองจังหวัดนี้ไปเที่ยวบ่อยครับแต่ถ้าจะให้เลือกไปโดยที่ว่าต้องไปเนี่ย ผมยังไงครับผมต้องไปหาหลานผม
โอ้ยไอเนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงน่าจะซิดดูมัน
เขาไม่จริงเขาจะไม่ต่อ
หลานเรียกไงนะ
เรียก
เชียงราย
แล้วคุณหม่ำคุณจะหยิบ
เชียงราย
ผมจะหยิบนครปฐมครับ
โอ้ย
ผมไปบ่อยแล้ว
ไปบ่อยแต่เราก็ไปเรื่อยอ่ะ เราไม่เบื่อ เราตัดเขาไม่ขาดไง สายเลือดลูกทั้งคน อยากจะดูน้ำหน้ามึงจะหยิบนครปฐมจริงหรือเปล่า ถ้าหยิบนครปฐมถือว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกมึง
มันเป็นเกมครอบครัวของกูอ่ะ มันเป็นเรื่องราวชีวิตของผมอ่ะ
มันบังเอิญ
จังหวัดอื่นมันก็เยอะแยะพวกทีมงานนี่ อุบลตังก็มีภาคใต้ก็มีภาคตะวันออกก็มีระยองฮิก็มี มันก็ไม่เอามามันเอามาให้เป็นขี้ปากให้มันพูดอยู่เนี่ย หมดแล้ว
เขาเป็นอะไรอยู่คุณเทพ
อะไรครับ
มันพูดจนคนเชื่อหมดแล้วแต่ที่มันเป็นความจริงเลยแม้แต่สักนิดเดียวทีเดียว
เขาจะทำอย่างนั้นหรือไม่ 1 2หยิบครับ ดู ตัดไม่ขาดจริงๆ
โอ้โห โอ้ยเปียงก็ มันไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ย
คำพูดตะกุก
ลูกใคร
นั่นแหละ
ไอ้แทงลูกใครใครก็รัก ลูกกำลังเรียกลูกกำลังเรียกเลย
เขาก็หยอก
ปั๊มกำลังเรียก
ก็หยอกกันเลย
เอาอย่างหยอกนี่ นี่ของมึงแหละอุบลนั่งสุพรรณนั่งกูเคยพูดไหม
มึงพูดเลยมึงก็พูดทีละจังหวัด
อุบลเนี่ย
มึงพูดที4-5 จังหวัดเลยอ่ะ
พูดไม่ทำโทษใช่ไหม
ไม่ต้องรับมันมือเหมือนกันแล้ว
ไม่จริงๆแล้วก่อนสรุปก่อนว่าเดี๋ยวคนทางบ้านจะเข้าใจผิดว่า
อันนี้มันเป็นมุกของท่านท่านผู้เกียรติทางบ้านในห้องส่งนะครับอันนี้เราเล่นกันเป็นมุกกันสนุก
ผมพูดดีกว่าที่เชียงรายนะที่บอก พ่อนะไม่ใช่ลูกขมำเขาแต่เป็นลูกติด อ๋อไม่ใช่ลูกติดเขายอมรับว่าลูกคนจริง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่สักอย่างเลย สรุป
สรุปคะแนนสรุปคะแนน
สรุปคะแนนนะคะ ตอนนี้นะคะคุณเอิร์ธมีอยู่0คะแนน คุณต๊อบนะคะมีอยู่1คะแนน ส่วนคุณหยวนนะคะก็มีอยู่1คะแนนเช่นกันค่ะ